สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับ unlock apple dot com อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการปลดล็อค iCloud แบบ Bypass นะครับ บนเครื่อง iPhone แปด Plus เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้เป็นของลูกค้าที่จำ password ไม่ได้นะครับ แล้วก็จำ iCloud ไม่ได้เพราะว่าจดไว้อยู่ในเครื่องนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยล้างมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำลูกค้าว่าควรเลือกวิธีแบบ Bypass นะครับ เพราะว่า Bypass ในตอนนี้เนี่ยสามารถทำได้ถึงเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้วก็สามารถอัปเดตได้ แต่มีเงื่อนไขคือต้องติดหน้า passcode แบบนี้ ยังไม่ล้างเครื่องนะครับ ต้องติดหน้า disable แบบนี้นะครับ ถึงจะอัปเดต iOS เวอร์ชันได้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะเข้า ดี เอฟ ยู Mode นะครับ แล้วก็จะเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ การเข้า ดี เอฟ ยู Mode เนี่ยหน้าจอมันก็จะดำมืดสนิทแบบนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอวางเครื่องไว้ทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็บนหน้าจอนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเลข ecid นะครับผม เราต้องการเลข ecid ตัวนี้นะครับ ไป register นะครับ บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ แบบเสียเงินเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเลือกทำโปรแกรมแบบราคาถูกนะครับ ผมบอกเลยว่าผมลองมาหมดทุกโปรแกรมแล้วนะครับ ตัวนี้ดีที่สุดนะครับ แม้ว่าจะราคามันจะสูงกว่าชาวบ้านนะครับ แต่ว่ามันไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ ลูกค้าไม่เคยมีfeedback กลับมาเลยนะครับผม และมันยังสามารถอัปเดต iOS ได้นะครับ อ่า หลังจากเรา sending file นะครับ บนหน้าจอ iPhone ของเราเนี่ย มันก็จะมีการติดขึ้นมานิดนึงนะครับ เราอาจจะสังเกตไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันจางมากๆ มันจะมีแสงขึ้นมานิดนึง เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ เอส เอส เอช check อีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับ เอส เอส เอช check นะครับ เมื่อเรา connect ได้นะครับ เราก็จะทำการ backup source code นะครับ มาเก็บไว้ อ่า ตอนนี้เรากดโอเคนะครับ แล้วก็ backup เรียบร้อยละ หลังจากนี้เราล้างเครื่องนี้ได้เลยนะครับ เราล้างเครื่องนี้ได้เลย แล้วมันก็จะติด iCloud นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมก็เข้า Recovery Mode นะครับ ตอนนี้เราเข้า Recovery Mode แล้วนะครับ แล้วก็เข้าสู่การล้างเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ผมต้องขอเร่ง speed นะครับ คือเร่ง speed เยอะมากๆครับ เพราะว่าการล้างเครื่องเนี่ยจะต้องดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ล้างอีกครึ่งชั่วโมงก็เบ็ดเสร็จก็เกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นขั้นตอนในการทำนะครับ ก็จะไม่ตัดเยอะเกินไปนะครับ ก็จะให้เห็นทั้งตอนการล้างเครื่องด้วยนะครับ การโหลดทุกอย่างนะครับผม หลายคนก็ถามว่ามันทำได้กับ iPhone iPad รุ่นอะไรบ้างนะครับ ก็คร่าวๆเลยแล้วกันก็ หก เอส นะครับ จนถึง iPhone X นะครับ แล้วก็ iPad Air หนึ่ง Air สอง แล้วก็ตั้งแต่ iPad สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ก็จะถึง iPad Pro หนึ่ง Pro สอง แต่ว่าที่ผมพูดเนี่ยรวมๆเนี่ยบางตัวใช้กับวิธีนี้ไม่ได้นะครับ จะต้องอาจจะต้องใช้วิธีการเขียน serial number ในบางตัวนะครับ เพราะว่าการ bypass เนี่ยมันมีหลายรูปแบบ ผมจะอธิบายหลายรูปแบบตรงนี้ก็อาจจะงงกันนะครับผม มา ตอนนี้ล้างเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการกดโอเคนะครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้หลอดของ iPhone ขึ้นมาแล้ว มันเริ่มบูตขึ้นมาแล้ว อ่ะ โอเค เราเห็นแล้วนะ ผมจะหยิบเครื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำการ setting ให้ดูนะครับว่ามันจะไปสุดอยู่ที่หน้าไหนนะครับ กดเลือกภาษาไทยนะครับ ภูมิภาคไทยนะครับ รอสักครู่ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดตั้งค่าตามปกตินะครับ ตรงนี้เราขอเซ็นเซอร์ไว้หน่อยครับ เดี๋ยวต่อ Wi-Fi นะครับผม ก็เราต่อ Wi-Fi เสร็จนะครับ มันก็จะไปอยู่ที่หน้า ล็อก iCloud นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ใช่การปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวถัดจากหน้านี้ไปนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะติดหน้า ล็อก iCloud นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะติด iCloud ของลูกค้านะครับ ที่จำไม่ได้ครับ ที่จดอยู่ในโน้ตนะครับผม แต่เราแก้ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดมาเราจะเข้าสู่ Recovery Mode ครับ เพื่อทำการปลดล็อกนะครับผม Recovery Mode ก็จะเป็นหน้าจอที่เป็นรูปคอมพิวเตอร์นะครับ เสียบสายแบบนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เราเข้าเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็จะเข้าไปที่โปรแกรมนะครับ เพื่อเข้าสู่ ดี เอฟ ยู Mode นะครับ เดี๋ยวนี้ตัวโปรแกรมมี patch อยู่ในโปรแกรมแล้วนะครับ patch ดี เอฟ ยู Mode ถ้าเราไม่ใช้นะครับ เครื่องมันจะเด้งหลุดออก นี่นะครับกำลังเข้า ดี เอฟ ยู Mode เข้าครั้งแรกไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ อาจจะไปที่สายนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับสายนิดนึงนะครับ เพราะว่าไอตัวอะแดปเตอร์ผมไม่ค่อยดี อ่ะ ลองอีกทีนะครับ กด start มันจะต้องหน้าจอมืดเลยนะครับ อ่า โอเค เป็นที่สายจริงด้วยนะครับ พอกด start เสร็จ ก็ทำตามขั้นตอนนะครับ แล้วมันก็จะเข้าสู่ ดี เอฟ ยู Mode นะครับ อ่าตอนนี้ก็เข้า D F U Mode ตามปกติแล้วนะครับ ก็ทำการกดบูตเลยนะครับ แล้วก็ทำการ Setting File ครับ รอบนี้มันก็จะเร็วกว่ารอบแรกเลยนะครับ เพราะว่ามันถูกโหลดไฟล์ไว้หมดแล้ว ผมขอวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำตามเหมือนเดิมครับ เอส เอส เอช check นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นก็ทำการ restore กลับมาครับ มันจะทำการดึงไฟล์ restore ที่เราดูดออกมาเนี่ยในตอนแรกนะครับ กลับเข้ามาที่เครื่อง แล้วดูนะครับเครื่องเนี่ย ติดแล้วนะครับ ดึงไฟล์เข้ามาแล้ว เราก็กดตั้งค่าตามปกติเลย แต่รอบนี้จะไม่เหมือนรอบแรกแล้วนะครับ รอบนี้จะผ่านหน้า iCloud เข้ามาเลยนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ การตั้งค่าพวกนี้เราข้ามข้ามไปให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้เข้าเครื่องได้เร็วๆนะครับ ตัว appleid ก็ยังไม่ต้องใส่นะครับ กดข้ามเข้าไปก่อนได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่ผมทำให้เนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้นะครับ กด Siri อะไรเราก็ทำได้หมดนะครับ ทุกอย่าง ไม่มีข้อยกเว้นนะครับผม อ่าเข้ามาละจะสังเกตเห็นว่าในส่วนของ iCloud เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว หน้าจอแบบนี้คือ iOS สิบห้าจุดห้า ตัวล่าสุดนะครับ iCloud หายไปแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็ยังฝังอยู่ในเครื่อง เพียงแต่มันไม่เห็นนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าการ bypass นะครับ เข้าเว็บเข้าอะไรก็ได้ตามปกตินะครับ จะไม่เหมือนการ bypass แบบสมัยก่อนนะครับ อันนี้ True Tone นะครับ เครื่องมายังไงก็อย่างนั้นนะครับ ไม่มีการแกะเครื่องครับ ต่อไปแล้วก็จะทำการดาวน์โหลด iOS สิบหก Beta นะครับ ผมก็จะทำการดาวน์โหลดโปรไฟล์เข้ามาที่เครื่อง iPhone เครื่องนี้เลย ผมทำให้ดูเลยนะครับ เป็นการทดสอบให้ทุกคนได้ดูเลยว่ามันอัปเดตได้จริงๆนะครับ ก็กดอนุญาตนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ไปที่ตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ ไปกดอนุญาตนะ ในส่วนนี้กดติดตั้งนะครับ กดติดตั้งอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เราก็ติดตั้งไปเรื่อยๆตามขั้นตอนนะครับ เราก็จะไปดูในส่วนของตั้งค่าทั่วไปแล้วก็อัปเดตนะครับ กดเข้าไปที่ตั้งค่า แล้วก็ทั่วไปอัปเดตนะครับ ตรงนี้จะขึ้นมาเป็น iOS สิบหก นะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งตามปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าหน้าจอให้มันไม่ดับนะครับ ผมจะวางเครื่องทิ้งเอาไว้นะครับ ทุกคนจะได้ดู พร้อมกันไปเลยนะครับ ผมก็จะไปที่รายการอัปเดตซอฟต์แวร์ครับ ไปดูว่ามันโหลดไปถึงไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะวางเครื่องนะครับ ไว้ ซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมย้ายมาตรงตรงกลางดีกว่า ทุกคนก็จะได้เห็น นะแบบ ชัดๆพร้อมกันเลย อ่า ก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำการเร่ง speed นะครับ เพราะการดาวน์โหลดนี้อาจจะใช้เวลาถึง หนึ่ง ชั่วโมงได้นะครับ ผมจะย่นให้เป็นการเร่ง speed อ่า ตอนนี้โหลดเสร็จแล้วเราทำการกดติดตั้งนะครับ ตรงกดติดตั้งก็จะใช้ระยะเวลาอีก สักครู่หนึ่งเลยครับผม แต่ก็ไม่นานนะครับ ไม่นานเท่าตอนโหลด อันนี้น่าจะแค่แป๊บเดียวนะครับ เราก็จะทำการเร่ง speed อีกครั้งนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เครื่องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอเป็นรูปแบบของ iOS สิบหก เลยนะครับ สังเกตได้จากตรงนาฬิกานะครับอ่ะเรากดเข้าไปดูนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ทั่วไปเกี่ยวกับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันเป็น iOS สิบหก เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือผมสามารถทำแบบอัปเดตได้นะครับ ไปทำที่อื่นแบบ jailbreak มานี่คือพลาดเลยนะครับ ไม่สามารถทำวิธีนี้ได้อีกเลยนะครับ ส่วนของหน้าจอนะครับ กดค้างเข้าไปอ่ะดูฟังก์ชัน iOS สิบหก ที่เปลี่ยนรูปแบบของ หน้าจอ lock screen ได้นะครับ เลือกรูปแบบไหนก็ลองเลือกดูนะครับ นี่ก็ทำเป็นแค่ตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่ามันเป็น iOS สิบหก จริงๆนะครับ หากสนใจนะครับ วิธีนี้ก็ติดต่อเข้ามาทำได้ที่ ไลน์ at unlock apple นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe ให้กับเราด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ